สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ผมกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในช่องของคุณชายกกนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมีเทคนิคดีๆมาฝากกันอีกเช่นเคยนะครับ ผมก็เทคนิคที่ว่าก็คือ กลยุทธ์ Breakout High Low จากวันก่อนหน้านะครับ ผมเป็นยังไงลองมาฟังกันดูนะครับ ก็ จริงๆเรื่องของการ Breakout นะครับ ผมพูดมาหลายคลิปแล้วเหมือนกันนะครับจริงมันก็ใช้งานง่ายนะครับผม เรื่องของการ Breakout นะครับ มันใช้งานง่าย มันทำกำไรง่ายนะครับ มันทำกำไรง่าย มันได้กำไรได้กำไรไวนะครับ ผมตรงนี้นะครับ แต่มันก็มีข้อเสียตรงที่ว่าบางทีมันอาจจะมี Breakout หลอกนะครับ หรือว่าสัญญาณหลอกหรืออะไรพวกนี้ก็มีก็เป็นไปได้นะครับ ผมเนี่ยนะครับ นี่นะครับอย่างเช่นตรงนี้เนี่ยครับ เนี่ยครับตรงนี้เป็นแนวต้านนะครับ เบรกขึ้นไปปุ๊บเนี่ยครับเบรกแล้วไม่ไปนะครับผมเนี่ยเบรกแล้วไม่ไปก็ร่วงลงมาต่ออย่างเงี้ยเนี่ยครับอย่างเงี้ยก็ นี่เขาเรียกว่าเป็นสัญญาณหลอกนะครับเนี่ย เขาเรียกว่าเป็นสัญญาณหลอกนะครับ อย่างเงี้ยเนี่ย เบรกแล้วไม่ไปนะครับผม ทีนี้นะครับ การที่เราจะมาดูนะครับว่าในแต่ละวันนะครับ ในแต่ละวันเนาะ อันนี้ผมยกตัวอย่างเป็น time frame เอช หนึ่ง นะครับ ถ้าเราจะหาตัว high low เนี่ยครับผม high low เนี่ยจุดสูงสุดหรือจุดต่ำสุดของวันนะครับผม เราจะหาตรงไหนนะครับ นี่ครับผม เพื่อนๆเห็นนี่ไหมครับ เส้นเส้นปะเนี่ยครับเนี่ย เส้นปะหนึ่งช่องเนี่ยครับก็คือหนึ่งวันนะครับเนี่ย หนึ่งช่องก็คือหนึ่งวันนะครับ ถ้าเรามาดูใน time frame เล็กลงอย่างเช่นอย่างเงี้ยครับ เอ็ม สิบห้า อย่างเงี้ยหรือว่า เอ็ม สามสิบ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย เนี่ยครับหนึ่งช่องก็คือหนึ่งวันอย่างเงี้ยเลยครับ ก็ เอากลยุทธ์ตัวนี้มาใช้ได้เลยนะครับ ในการเทรดนะครับ ผมบางทีก็ ลองต้องลองดูว่าเพื่อนๆเทรดสั้นหรือเทรดยาวนะครับ เทรดสั้นหรือเทรดยาวนะครับ ผมก็ถ้าเทรดสั้นก็ เอ็ม ห้า หรือว่า เอ็ม สิบห้า ก็ได้นะครับ เอ็ม ห้า หรือ เอ็ม สิบห้า ก็ได้นะครับ ผมเน้นนี่ครับถ้าเป็น เอ็ม ห้า ก็จะ มันก็จะยาวนิดนึงนะครับเช่น นี่ครับ เราย่อกราฟลงมาเล็กๆอย่างเงี้ยครับอย่างเงี้ย เนี่ยครับหนึ่งช่องต่อหนึ่งวันอย่างเงี้ยครับ หนึ่งช่องต่อหนึ่งวันนะครับเนี่ยครับแต่ถ้าทางที่ดีนะครับ ผมก็ เรามาเทรดใน time frame ที่เป็น เอช หนึ่ง ก็ได้นะครับ time frame เอช หนึ่ง ก็ได้นะครับ ผมเนี่ยอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ แล้วก็ลองมาดูนะครับ ขยายกราฟดูนะครับ ผมเนี่ย ถ้าเพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆมองไม่ออกหรือว่าหาไม่เจอว่าเราจะหายังไงที่ว่าเป็นเส้นประอย่างเงี้ยนะครับ ก็เพื่อนๆก็กดคลิกขวานะครับ เลือกไปที่ property นะครับ จากนั้นเลือกไปที่ common เนี่ยครับ แล้วก็ติ๊กถูกตรงนี้นะครับนี่ตรงเนี้ยช่องเนี้ย show period เนี่ยครับผมตรงเนี้ย นี่ครับ ถ้าเรา show period นะครับ มันก็จะมา ถ้าเราไม่โชว์ครับผมเนี่ยอย่างเงี้ยก็คือไม่มีเนี่ยครับ อย่างเงี้ย ไม่มีนะครับ ก็ เลือก show period เนี่ยครับผม มันจะโชว์เป็นช่องละวันนะครับผมเนี่ยครับ มันจะโชว์เป็นช่องละวันอย่างเงี้ยนะครับ ก็ เรามาเริ่มกันเลยเนาะ ทีนี้นะครับ เมื่อเรารู้แล้วว่าแต่ละวันนะครับ ก็คือแต่ละช่องเนาะเนี่ยครับ แต่ละวันก็คือแต่ละช่องนะครับ ทีเนี้ย เราก็มาหาจุดต่ำสุดหรือว่าจุดสูงสุดของวันกันเลยนะครับ เนี่ยครับผม ยกตัวอย่างเช่น เอาวันนี้แล้วกันนะครับเนี่ยวันนี้แล้วกันเนาะเนี่ยวันนี้ ทีนี้นะครับ เราก็มาหาจุดสูงสุดกันเลยนะครับ จุดสูงสุดของวันนะครับ นะครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะครับ โอเค นี่นะครับ ตรงนี้เป็นจุดสูงสุดของวันนะครับ เราก็มา ตีเส้นนะครับ ตีเส้นเลยหาราคาสูงสุด แล้วก็หาราคาต่ำสุดของวันนะครับเนี่ยครับ นี่ครับ ตรงนี้เนาะ จากนั้นนะครับ สังเกตเห็นอะไรไหมครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ราคามันทะลุกรอบไม่ว่าจะเป็นด้านบนหรือว่าด้านล่างนะครับ ผมเราเรียกว่าการ breakout นะครับ เราเรียกว่าการ breakout ทีนี้ราคามัน breakout ด้านล่างนะครับ ผมอย่างเงี้ยครับ พอราคาเบรกปุ๊บเราก็เปิด order sell เลยนะครับ เบรกปุ๊บเราก็เปิด order sell ได้เลยนะครับ จริง ๆ หรือว่า ถ้าเรายังไม่ไม่ มันจะมีสองกรณีนะครับ ในการเล่น breakout ครับ ในการเล่น breakout เนี่ย กรณีแรกคือราคาทะลุแล้วแล้วก็ ราคาทะลุปุ๊บแล้วเราก็เข้าออเดอร์เลยนะครับ กรณีแรกนะครับ คือราคามันมีการทะลุแล้วเราก็เข้าออเดอร์ได้เลยนะครับ ตรงบริเวณนี้เนาะ กับอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือราคามีการทะลุ ทะลุเสร็จปุ๊บแล้วรอให้มันมีการทดสอบตรงนี้ครับ ตรงที่มันทะลุไปเนี่ยตรงนี้เนี่ยตรงนี้ ทะลุปั๊บแล้วมันก็มีการ ทดสอบเสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้จากแนวรับนะครับ จะกลายเป็นแนวต้าน แล้วมันสามารถทะลุตรงนี้นะครับ ตรงเนี้ย ที่มันทำแนวรับตรงนี้ที่มันย้อนขึ้นไปเนี่ยครับตรงเนี้ยทะลุปุ๊บเนี่ยตรงเนี้ย บริเวณเนี้ยเราสามารถที่จะเข้าออเดอร์ได้อีกนะครับ ตรงเนี้ยเนี่ยครับ ก็คือว่าเราเข้าออเดอร์ได้สองกรณีนะครับได้สองกรณีนะครับ ผมก็คือกรณีแรกเลยเนี่ย ราคามันทะลุลงมา ราคามันทะลุลงมาอย่างเงี้ย เราก็สามารถเปิดออเดอร์หลังจากจบแท่งนะครับ ต้องให้จบแท่งก่อนนะครับนี่นะครับ พอจบแท่งปุ๊บเราก็เข้าออเดอร์ตรงนี้นะครับหนึ่งออเดอร์นะครับ ตรงบริเวณนี้นะครับหนึ่งออเดอร์ จากนั้นนะครับ ถ้าบางคนไม่ทันตรงนี้ครับ ให้เพื่อนๆรอให้กราฟมันมีการย่อตัวขึ้นไปก่อนนะครับ ขึ้นไปแล้วมันมีการทดสอบตรงบริเวณนี้ครับผมจากแนวรับจะกลายเป็นแนวต้านตรงนี้ แล้วมันสามารถที่จะดันราคาให้มันทะลุตรงนี้ ตรงบริเวณที่มันเป็นแนวรับตรงนี้ได้นะครับ พอทะลุเสร็จปุ๊บตรงนี้ให้เพื่อนๆเปิดออเดอร์ sell ได้เลยนะครับนี่ครับ ตรงบริเวณนี้นะครับ หลังจากจบแท่งเหมือนกันนะครับ หลังจากจบแท่งแล้วมันทะลุลงมาแบบนี้ครับผมเปิดออเดอร์ sell ได้เลยนะครับ ตรงบริเวณนี้เนาะ นะครับ มันจะมีสองกรณีให้เราเข้าออเดอร์นะครับ ผมเนี่ยครับก็ประมาณนี้นะครับ มันไม่ยากนะครับ เทคนิคนี้นะครับ ไม่ยากนะครับเพียงแต่ว่าเราก็ต้องมาหา เราก็ต้องมาหาดูว่าในแต่ละวันนะครับ ในแต่ละวันเนี่ยราคาสูงสุดราคาต่ำสุดอยู่ตรงไหนนะครับผม เนี่ยครับลองมาหาดูนะครับ เนี่ยมันหาไม่ยากนะครับ บางวันก็อาจจะ ราคาอาจจะโดดบ้างนะครับ ผมอย่างเช่นตัวนี้นะครับเนี่ยอย่างเช่นตัวนี้ เนี่ยครับนี่คือราคาสูงสุดของวันนี้ ส่วนอันนี้ คือราคาต่ำสุดนะครับเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยครับ พอ นี่ครับของวันนี้ใช่ไหมฮะวันนี้เนาะ ราคาสูงสุดราคาต่ำสุดทีนี้ราคาเนี่ยครับอย่างเช่นตัวเนี้ย เพื่อนๆเห็นอะไรไหมครับเนี่ยตรงเนี้ย พอเปิดตลาดมาเนี่ยครับผมมาพอ เปิดตลาดมาปุ๊บราคามันมีการ breakout ขึ้นมาเนี่ยตรงเนี้ย จริงๆเนี่ย เราเข้าออเดอร์ได้นะครับหนึ่งไม้ก็คือตรงนี้ตรงหลังจากจบแท่งตรงนี้นะครับเนี่ยตรงแท่งสีแดงนี่นะครับ หลังจากจบแท่งเราเข้าออเดอร์ buy ได้เอ้ยโทษนะออเดอร์ sell ได้หนึ่งไม้นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ทันนะครับ ให้เพื่อนๆรอให้มันมา retest retest เนี่ยครับผมเนี่ยครับแท่งสีเขียวเนี่ยครับผมเนี่ยตรงเนี้ย retest เสร็จปุ๊บ แล้วมันสามารถที่จะ เบรกตัวเนี้ยครับตัวตัวตัวเนี้ยครับ นี่นะครับตัวเนี้ย โทษนะครับ นี่นะครับ เบรกตรงเนี้ย ตรงเนี้ยเป็นแนวรับเนี่ยครับตรงนี้เป็นแนวรับนะ ลงมานะครับลงมาเสร็จปุ๊บมีการเด้งกลับขึ้นไปนะครับแล้วมันสามารถทะลุอย่างเงี้ยครับผม ทะลุตรงนี้นะครับเนี่ยตรงเนี้ยหลังจากจบแท่งนะครับเราก็เปิดออเดอร์ sell ได้อีกหนึ่งไม้นะครับ ได้อีกหนึ่งไม้เป็นสองไม้นะครับเนี่ยครับก็คือแท่งนี้นะครับเนี่ย พอปิดแท่งแบบเนี้ยครับแบบเนี้ยปุ๊บเราก็เปิดออเดอร์ sell ได้อีกไม้หนึ่งนะครับอย่างเงี้ย มันก็ไม่ไม่ ไม่ไม่ผิดอะไรนะครับเพราะว่า มันมีการเข้าออเดอร์ที่ตามหลักการ breakout นะครับผมตามหลักการ breakout เนาะ อย่างนี้เหมือนกันนะครับนี่เหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดู นี่นะครับ อันนี้ คือวันนี้นะครับ อันนี้คือวันนี้ นี่ครับ แนวรับแนวต้านนะครับผมนี่ครับ ทีนี้ราคา breakout ไปแล้วเนี่ยครับ จริงๆเพื่อนๆเข้า buy ตรงนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยตรงนี้ตรงบริเวณนี้ครับผมแท่งเนี้ย เข้า buy ก็ได้หนึ่งไม้นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ทันนะครับ ก็ รอให้ราคามีการย่อตัวก่อนนะ ย่อตัวลงมาทดสอบเนี่ยครับผมแบบเนี้ย แล้วมันมีการทะลุเนี่ยครับแต่จริงๆนะครับทะลุไปแล้วเนี่ย มันก็ไม่ไปมันก็มีครับผมมันก็มีมีให้เห็นเหมือนกันนะครับเนี่ยมันไม่ไป เนี่ยครับ มันไม่ไปนะครับผมเนี่ยแล้วมันมีการย้อนตัวลงมาเนี่ยครับผมเนี่ยก็ขาดทุนได้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้เนาะ ก็จริงๆมันมันทุกเรียกว่าไงอ่ะทุกเทคนิคนะครับมันไม่ไม่ไม่ได้ว่ามีเทคนิคไหนที่มันถูกต้องร้อยเปอร์เซ็นต์หรืออะไรพวกนี้ครับมันไม่มีนะครับผมเพียงแต่ว่ามันจะมีเปอร์เซ็นต์ที่เราสามารถจะจะชนะได้มากกว่าแพ้ครับผมประมาณนี้นะครับ ก็เราก็เอาเทคนิคตรงนั้นน่ะ มาใช้ทำกำไรก็ได้นะครับผมนี่ครับ ตรงนี้เป็นแนวต้านเนี่ยครับผมตรงนี้ มันอาจจะมีการทะลุบ้างเนี่ยครับผมก็ก็เป็นเรื่องปกตินะครับของราคาของกราฟเนี่ยครับ อาจจะมีการทะลุบ้างตรงนี้ครับผมเนี่ย แต่ว่าก็ต้องรอให้มันปิดแท่งก่อนนะครับ รอให้มันปิดแท่งซะก่อนนะครับผมแล้วเราค่อยเข้าออเดอร์นะครับผมตรงนี้นะครับ นี่ครับผมจริงๆไม่ยากนะครับเทคนิคนี้นะครับไม่ยากนะครับผมลองไปใช้กันดูนะครับเพื่อนๆนะครับ ลองไปใช้กันดูนะครับผมว่าว่าเป็น เป็นอย่างที่ผมบอกหรือเปล่าแต่ว่าอย่าเพิ่งเชื่อผมนะ ต้องลองไปใช้กันก่อนนะครับ ลองไปทดสอบจริงๆทดสอบ ทดสอบด้วยตัวคุณเองนะครับ ทดสอบด้วยตัวคุณเองแล้วคุณถึงจะรู้นะครับ ว่า สิ่งที่ผมพูดอ่ะมันจริงหรือเปล่านะครับอย่างเช่นตรงนี้ มันมีการทะลุขึ้นไปเนี่ยครับผมแล้วก็ลงมาทดสอบตรงนี้แล้วก็มีการเล่นกลับอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย เนี่ยครับก็ ก็ลองไปใช้กันดูนะครับผมลองไปใช้กันดูเนาะ แล้วก็ได้ความว่ายังไงนะครับคอมเมนต์มาได้นะครับผมสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์เข้ามาถามได้นะครับ ยังไงผมขอฝากเพื่อนๆนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามช่องของผมไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนนะครับสวัสดีครับ